เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินงบประมาณก้อนใหญ่ๆเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกที่จังหวัดหนองบัวลำภูกับเงินลงทุนกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท ที่เขาบอกว่าจะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของจังหวัดเลยทีเดียวไปดูกันครับว่าเรื่องราวการวางรากฐานอนาคตที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง เอาล่ะครับ นี่เลยครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ตัวเลขก้อนนี้แหละครับ สิบเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขกลมๆในกระดาษนะ นี่คือเม็ดเงินจริง ๆ ทั้งหมดที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู เขาเตรียมจะใช้ขับเคลื่อนอนาคตของทั้งจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเงินก้อนใหญ่มหาศาลขนาดนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไร มันจะสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนหนองบัวลำภูได้ยังไง เอาละ เรามาแกะรอยการลงทุนครั้งสำคัญนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ คือเพื่อให้เข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดู เงินก้อนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เงินงบประมาณที่ใช้แล้วหมดไป แต่มันเหมือนกับเป็นพอร์ตการลงทุนของจังหวัดเลย ที่ถูกจัดสรรมาอย่างดี มีกลยุทธ์ชัดเจนมาก เป้าหมายก็คือต้องสร้างผลตอบแทนที่มันจับต้องได้จริง ๆ กลับคืนไปให้คนในชุมชนครับ แล้วพอร์ตการลงทุนที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง นี่เลยครับ ภาพมันชัดเจนมาก เขาแบ่งการลงทุนออกเป็น สาม เสาหลักใหญ่ ๆ เห็นไหมครับว่าชิ้นที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องสิ่งทอและผลิตภัณฑ์ชุมชน อันนี้ให้น้ำหนักเยอะสุดเลย รองลงมาก็เป็นเรื่องเกษตรกรรมและเศรษฐกิจพอเพียง และสุดท้ายก็คือการท่องเที่ยวโดยชุมชน เอาละรู้ภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกไปทีละเสาหลักกันเลยดีกว่าว่า ข้างในมันมีอะไรเด็ด ๆ ซ่อนอยู่บ้าง มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกเลยครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้เงินลงทุนเยอะที่สุดด้วย นั่นก็คือการทออนาคตสู่สากลครับ โห แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว คือเขาจะยกระดับอุตสาหกรรมผ้าทอ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่า เป็นจุดแข็งของหนองบัวลำภูอยู่แล้ว ให้มันก้าวไปไกลถึงระดับโลกให้ได้ แล้วเขาทำยังไงล่ะ ดูสิครับ เขาทุ่มงบก้อนใหญ่ๆ ลงไปในโปรเจกต์หลักๆ ที่มันทำงานสอดคล้องกันหมดเลยนะ อย่างแรกเลย แพรพันธุ์ลุ่มภูสู่สากล จัดไปเกือบ ห้า ล้านบาท อันนี้คือเพื่อสร้างแบรนด์ให้คนรู้จัก จากนั้นก็มีงานแฟชั่นแฟร์สบายดีสู่สากลอีก สาม ล้านบาท เป็นเวทีให้โชว์ของกันเลย และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการพัฒนาวิชาลัยผ้าทออีกกว่าล้านบาท อันนี้สำคัญมาก คือการสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาสืบทอดและต่อยอดของดีที่มีอยู่ครับ เป้าหมายของทั้งหมดนี้ชัดเจนมาก ๆ ครับ ก็คือต้องการจะทำให้กลุ่มผู้ผลิตสินค้า โอท็อปที่ทำเกี่ยวกับผ้าเนี่ยเขาแข็งแกร่งขึ้น มีการพัฒนาดีไซน์ให้มันทันสมัย และสุดท้ายก็คือสามารถไปยืนแข่งขันบนเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างามเลย แล้วคำถามคือลงทุนไปขนาดนี้มัน work จริงหรือเปล่าเต้องบอกว่าข้อมูลจากแค่งานเดียวนะครับ แค่งานแพรพันธลุ่มสู่สากลงานเดียวเนี่ย ก็ให้คำตอบที่ โอ้โห น่าทึ่งมาก ๆ เลยแหละครับ ดูตัวเลขนี้สิครับสองล้านห้าแสนกว่าบาท นี่คือยอดขายจริงที่เกิดขึ้นสดๆ ในงานเลยนะ เป็นเงินสดที่หมุนกลับเข้ากระเป๋าของผู้ประกอบการในชุมชนไปเลยเต็มๆครับ สุดยอดไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าว่าตะกี้น่าทึ่งแล้วนะ มาเจอตัวเลขนี้หน่อย สิบสาม ล้านบาท ย้ำนะครับ สิบสาม ล้าน นี่ไม่ให้ยอดขายหน้าร้าน แต่นี่คือมูลค่าจากการเจรจาจับคู่ธุรกิจ ที่มันจะสร้างรายได้ต่อเนื่องไปอีกยาวๆเลย ซึ่งมันสูงกว่ายอดขายในงานไม่รู้กี่เท่า แบบนี้สิครับ ที่เรียกว่าเป็นการลงทุนที่โคตรคุ้มค่า เอาละครับ จากเรื่องผ้าทอที่น่าตื่นเต้นแล้ว เราไปดูกันต่อที่เสาหลักที่ สอง ของการลงทุนกันบ้าง คราวนี้เราจะเปลี่ยนโฟกัสมาที่เรื่องปากท้อง เรื่องเกษตรกรรมกันบ้างครับ กับเป้าหมายที่จะพลิกโฉมการเกษตรจากฐานราก โดยการสร้างนวัตกรรม และเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตจากผืนดินของหนองบัวลำภู หัวใจหลักของเสาหลักที่ สอง นี่เลยนะ คือคำว่าเพิ่มมูลค่าครับ กลยุทธ์ของเขาน่าสนใจมากคือ เลิกคิดจะขายของเป็นแค่วัตถุดิบ แต่ต้องแปรรูป ต้องสร้าง story ใหม่ๆ ให้กับของดีในท้องถิ่น อย่างเช่น ข้าวธรรมดาธรรมดา ก็มาผสมสารสกัดขมิ้นชันทำเป็นข้าวเพื่อสุขภาพซะเลย หรืออย่างต้นคล้าที่คนไม่ค่อยรู้จัก ก็หยิบมาทำเป็นสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์เก๋ๆ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเกษตรแบบเดิมๆ มาสู่การสร้าง product ที่มีนวัตกรรมจริง ๆ แล้วเมื่อกี้เราเห็นคำว่าโคกหนองนาใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง อธิบายง่ายๆเลย มันคือโมเดลการเกษตรที่เน้นให้พึ่งพาตัวเองได้ครับ ตามแนวพระราชดำริเลย คือมีการออกแบบพื้นที่จัดการน้ำจัดการดิน จัดการป่าไม้ให้เป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ แล้วเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ล่ะ มันจับต้องได้แค่ไหน ดูนี่สิครับ เขาไม่ได้พูดลอยๆนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการปลูกของให้ได้เยอะขึ้น แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย ตั้งแต่การตั้งศูนย์เรียนรู้ผักหวานป่า การฝึกอบรมคนให้แปรรูปข้าวเป็น ไปจนถึงการสนับสนุนครัวเรือนกว่าร้อยครัวเรือน ให้เปลี่ยนมาใช้โมเดลโคกหนองนา เพื่อให้ทุกคนพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนจริง เดินทางมาถึงเสาหลักสุดท้ายของการลงทุนแล้วครับ เสาหลักที่ สาม เรื่องของการท่องเที่ยว แต่แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบที่เราคุ้นเคยกันนะ แต่มันคือการท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่มีหัวใจสำคัญคือ คนในพื้นที่ต้องเป็นคนขับเคลื่อนเอง กลยุทธ์ของเขาชัดเจนมากครับ คือเขาจะโฟกัสไปที่ หก หมู่บ้านนำร่องที่มีของดีอยู่แล้ว แล้วเข้าไปช่วยกันพัฒนาปั้นให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เป็นจุดหมายปลายทางใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการให้อำนาจชุมชนเป็นคนบริหารจัดการเอง รายได้ที่เกิดขึ้นก็ต้องกลับสู่คนในชุมชนโดยตรงครับ แล้วเป้าหมายล่ะ บอกเลยว่าชัดเจนและท้าทายสุดๆ ครับ นั่นคือต้องเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยให้ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย เทียบกับปีก่อนหน้านะ นี่คือตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจนมาก ไม่มีการพูดลอยๆ แล้วจะไปให้ถึงเป้าหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นได้ยังไง เขามีแผนสร้างคนที่เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมากครับ สเต็ปแรกเลยคือ อบรม สร้างความรู้ให้ผู้นำชุมชนก่อน สเต็ปสองพาไปดูงาน ไปเปิดหูเปิดตาดูที่ที่เขาทำแล้วสำเร็จจริง ๆ และสเต็ปสุดท้าย ให้ทุน มอบเครื่องมือให้แต่ละหมู่บ้านเอาไปลงมือพัฒนาของตัวเองจริง ๆ นี่แหละครับคือการลงทุนที่คนอย่างแท้ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกไปครบทั้ง สาม เสาหลักแล้ว ทั้งเรื่องผ้าทอเกษตรกรรมและการท่องเที่ยว ตอนนี้ลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่า ว่าผลตอบแทนที่แท้จริงของการลงทุนครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเลยครับว่าพอร์ตการลงทุนของหนองบัวลำภูมันทำงานยังไง จะเห็นว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเสริมกันหมดเลยนะ อย่างสิ่งทอก็ปั๊มเงินสดเข้าระบบเศรษฐกิจได้ทันทีเลย ส่วนเกษตรกรรมก็สร้างความมั่นคงเรื่องอาหาร สร้างนวัตกรรมในระยะยาว และการท่องเที่ยวก็สร้างทั้งรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันถูกคิดมาเป็นอย่างดี นี่แหละคือผลลัพธ์ของการลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปจริง ๆ แล้ว ผลตอบแทนของการลงทุนครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินเงินทองทองที่เราเห็นกัน แต่มันคือการสร้างสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาก นั่นคือรากฐานของเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มันแข็งแกร่ง ที่ผู้คนมีทักษะ สามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง และพร้อมที่จะรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงในอนาคตครับ และสุดท้ายนะครับเรื่องราวของหนองบัวลำภูในวันนี้ ก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกว่า หรือจริง ๆ แล้วการลงทุนที่มันตรงจุดที่มันเน้นการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างล่างขึ้นมา จากระดับชุมชนแบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะนำไปสู่เศรษฐกิจของทั้งประเทศ ที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงก็เป็นได้ จริงไหมครับ